สวัสดีค่ะ พี่น้องบ่ได้รายงานมา2-3วันค่ะ ยากค่ะ ไปเฮ็ดกระทะหงายให้ต้นผักหวานอยู่ในป่านะคะ เพิ่งแล้วมื้อนี้ค่ะ ค่ะ ก็ชุ่มฉ่ำเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้กัญชงหรือเปล่าคะ ไม่ใช่กัญชานะคะ เห็นมันสูง นี่ค่ะ มะม่วงเบาใต้ค่ะ ก็จะพอกินแล้ว นี่นะคะ ความอุดมสมบูรณ์จากคลองไส้ไก่นะคะ นะคะ อันนี้คือคลองเส้นที่ทำใหม่นะคะ ดูค่ะความอุดมสมบูรณ์ ของสวนเรา ความอุดมสมบูรณ์ของสวนเฮาค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งเงาะเนี่ยค่ะ ว่าแต่ได้ปี 6 เดือนหนึ่งเนี่ยค่ะ เบิ่งติล่ะ เพิ่นใกล้คลองน้ำ ใกล้คลองน้ำแล้วก็ใกล้ถังอันนี้ค่ะ มีขี้ไก่ค่ะ แช่ขี้ไก่ค่ะ ก็ปล่อยให้เพิ่นซึมลงตามที่เฮาเคยเว้าไปแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ บักทันหรือพุทราค่ะ เพิ่นล้มลงค่ะ ก็เพิ่นก็ติดหลายอยู่ค่ะ ปีนี้ก็เลยบ่ตัดเพิ่นอีก เบิ่งนี่ค่ะ ขนุนนะคะ จากแต่กี้นี่บ่งามเลยค่ะ พอมาเฮ็ดคลองให้เพิ่นเห็นบ่ แป๊บเดียว นี่แหละค่ะ ความอุดมสมบูรณ์การมีของไส้ไก่ไว้ในสวนนะคะ เบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งบ่ออกเลยค่ะว่าหน้าแล้งหรือหน้าฝน นี่เบิ่งคลองน้ำเฮาก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำมันก็จะซึมออกมานี่เต็มค่ะ เพราะว่าปล่อยเต็มเลยค่ะ ขอบมันเบิ่งดูค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เบิ่งค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความเขียวขจีค่ะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ วิธีให้ปุ๋ย แบบคนขี้คร้าน แบบคนบ่มีเวลาก็ว่าได้ค่ะ แบบคนขี้เกียจค่ะ ใส่จังซี่ค่ะ เฮามาไก่เฮาก็ใส่ ถังมันแตกมันจะซึมลงนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ อ้าวค่ะ นี่นะคะ กล้วยค่ะ กล้วยหน้าแล้งก็ยัง นี่แหละค่ะ ก็ย้อนเพิ่นมีถังจั่งซี้ค่ะ มะละกอค่ะ มะละกอแขกดำค่ะ นี่ค่ะ พระเอกของเรานะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ขอรายงานส่ำนี้เด้อค่ะ โชคดีตลอดไป โชคดีตลอดปี โชคดีตลอดไปนะคะ